แต่จริงๆ อันแกคนแขก สกุลของแกก็อยู่สงขลา แต่ว่าแกคนแขก แต่แกมาได้กับคนไทย หลวงเอื้อมมันชาวสงขลา
แกบอกว่าพรือก็
แกบอกว่าเมียแกเจ็ดคน แกสร้างวัดเจ็ดวัด
แกบอกว่าแกท่าสงขลา โจรปล้นวัวพ่อแม่แกนะ ถึงแกพอว่าใหญ่กว่านี้กันแกก็โอรบที่แกเล่านะ ที่ว่าแกว่ายน้ำจากท่าสงขลามาก็มาศึกษาวิชาได้แบบเนี้ย ก็อย่าทำก็มาแล้วตอนนั้น แกเผาบ้านเผาอะไรก็มาแต่ว่าที่แกเล่าให้ฟังกันนะ ที่ผมเคยถามแก ผมว่าทำไมถึงอาจารย์ถึงสร้างวัดเจ็ดวัด แกบอกว่าเพราะผมได้เมียเจ็ดคน แกว่า ผมมาบวชกับแกนะ ตอนผมมาบวช
เขามาลากน้องสาวแก คนสมัยโบราณนั้น เขาลากกันบอกเขาเอาใช่ไหม ถึงแกไปบอกว่า แกว่าให้มาขอให้ถูกต้องเหมือนนั้นแหละ ถึงอย่างนี้เขาไม่มาขอ ถึงที่เคยถามมาแล้ว ถึงทำเพื่อตรวจกันก็ไม่มาขอ ก็จุดเรินก็ได้นี่ แกจุดบ้านก็แล้วก็ ทีนี้แกก็ออกเดินทางเรื่อยทีนี้
สวัสดีครับ FC วันนี้หมอเข้มพา FC มาที่วัดบางเนียน อยู่ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช มากราบรูปเหมือนของพ่อท่านเอื้อม กตปุญโญ พ่อท่านเอื้อม กตปุญโญ ท่านเป็นเกจิอาจารย์นะ ที่หลายคนยอมรับว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำปากพนัง เป็นเกจิอาจารย์ห้าแผ่นดิน เกิดเมื่อปี พ.ศ. 2449 มามรณภาพเมื่อ พ.ศ. 2557 นะ เป็นบุคคลห้าแผ่นดินนะ ท่านเกิดเมื่อสมัยปลายรัชกาลที่ 5 มามรณภาพสมัยรัชกาลที่ 9 ท่านมีสรรพวิชาไสยเวทนะครับนะ ตั้งแต่ตอนเป็นฆราวาสมาแล้ว ติดตามรับชมเรื่องราวของพ่อท่านเอื้อม กตปุญโญนะ ตามหมอเข้มมาเลยครับ พ่อท่านเอื้อมมีพ่อเป็นอิสลาม มีแม่เป็นชาวจีน ตอนสมัยเป็นฆราวาสได้เล่าเรียนสรรพวิชาไสยเวทนะ คาถาอาคมจากคุณย่านะครับ ถือว่าย่าเป็นครูคนแรก ท่านปะทะกับตำรวจอย่างขุนพันธรักษ์ราชเดช ขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นตำรวจที่มีสรรพวิชาไสยเวทคาถาอาคม แต่ปรากฏว่าพ่อท่านเอื้อมกับขุนพันธรักษ์ราชเดชต่างเป็นศิษย์เดียวกัน นั่นคือศิษย์สำนักเขาอ้อ จังหวัดพัทลุงนะครับ นะ พอท่านเอื้อมสมัยนั้นมีวิชากำบังตัวนะ ขุนพันธรักษ์ราชเดชไม่สามารถปราบปรามได้นะครับ ต่อมาจึงเป็นสหายกันนะ ขุนพันธรักษ์ราชเดชจึงขอร้องให้พ่อท่านเอื้อมบวช ดังนั้นพ่อท่านเอื้อมก็บวชนะครับนะ ที่วัดปากเชียน อยู่อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ หลังจากพ่อท่านเอื้อมมาจำพรรษาอยู่ วัดนี้ก็เจริญขึ้น
ถึงกะแกก็เรียนสายอิสลาม แกก็เรียน พอนี่ถึงก็ไปเรียนกับหลวงปู่ศุข วัดมะขามเฒ่า ตอนที่ว่าแกไปอยู่เป็นทหารเสือของกรมหลวงชุมพรนั่นแหละ เคยเป็นครูสอนโรงเรียน เป็นเพื่อนกับป๋าเปรมนะ
บรรดาเสือๆ ทั้งหลายต่างเคารพนับถือพ่อท่านเอื้อม เรียกว่าพี่ใหญ่กันทั้งนั้นนะครับนะ โดยเฉพาะเสือมเหศวร เสือใบ เสือในภาคกลางนะ แถวสุพรรณบุรีนะครับนะ เพราะว่าพ่อท่านเอื้อมท่านเดินทาง สมัยก่อนท่านเป็นกระเป๋ารถเมล์นะ แล้วก็เล่นหนังตะลุงชกมวยนะครับนะ ประสบการณ์ชีวิตมากมายนะ หลังจากนั้นท่านก็ได้มีครอบครัว ทราบว่าท่านมีภรรยาถึงเจ็ดคน
แกเป็นลูกศิษย์เขากัน
แกเล่าให้ฟังไหม
เล่าให้ฟัง เขาแช่น้ำว่าน ก่อนที่ว่าที่เขาไปปล้นไปไรกันข้างบนนู่น อันนั้นแกแช่ว่านแช่ไรไปเรียบร้อยเลย
อ๋อ ตอนแกเป็นฆราวาสแกได้เรียนที่เขาอ้อ
ค่ะ
แกได้
ใช่ แต่ว่าเสือแต่ก่อนนั้นไม่ใช่เสือเหมือนทุกวันนี้ แกว่าปล้นคนรวยมาแจกคนจน
แกเล่าให้ฟังกัน
ค่ะ ปล้นคนรวย อันนั้นที่เสือดำเท่าไร แต่ส่วนของแก แกให้เสือดำเป็น แต่ว่าส่วนที่ว่าปล้นมานะ พอปล้นมาถึงเขาจะมาให้เป็นกองนะ นี่ของเสือดำ ของเสือใบ ของเสือมเหศวร อันนี้ของเสือไทย คือของแกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งของแกแกจะไม่เอา ซึ่งเสือดำมันท่านเอาเลย ท่านเก็บไว้ เก็บไว้ ท่านได้สร้างโรงพยาบาลนี่มา ที่ว่าสีนวลนั่น อันเพื่อนแก ได้สร้างโรงพยาบาล ได้สร้างโรงเรียนนะ ได้ ซึ่งของพ่อท่านเอื้อมนี่แกไม่เอา แกให้ก็ไม่เอา แกจะไม่เอา
อ๋อ แต่ก็รวมกันปล้น
ก็รวมกัน ตรงไหนที่เขาโกงกัน เถ้าแก่ไหนที่โกงประชาชนได้นั่นแหละค่ะ ไปปล้นแล้วถึงเอามาแจก แกเล่าเลย พี่เป็นคนซอกแซกชอบถาม คนอื่นไม่หาญถาม พี่หาญถาม <laughs> พี่หาญถาม
ถามอะไรแกก็เล่า
แกเล่า เมียแกเจ็ดคน ที่แกสร้างวัดเจ็ดวัดพอได้ <laughs> ถามเลย ตัวเต็น ตอนสร้างวัดจังอะ ทั้งเจ็ดวัด โอ้ สร้างให้ครบเมียเลยวะ เมียเจ็ดคน เมียแรกกันได้คนจีน อยู่หาดใหญ่อะ ลูกสาวแกเสียเลย 80 กว่า ถึงพอคนหลัง คนหลังหลักอะ รู้แต่เมียแรก ของพอเมียหลังอะ รู้สึกว่าจะอยู่ทุกจังหวัด
ลูกแกกี่คนนะ
ลูกแกมีแต่ที่รู้อันเมียหลวงเพื่อนแก เมียแรกกันมีคนหนึ่งผู้หญิง เป็นคนจีน ถึงกามามีกับคนนี้เลย คนที่ว่าที่เที่ยวพาแกนะ แม่คนที่พาแก บ้านเกิดแกอยู่บ้านบนเนาะ บ้านบนสงขลาเนาะ บ่อยาง ที่กาเกณฑ์นี่บ้านเมียนี่เลย อันเลยที่ว่าพี่ก็ถามเลยว่าไซที่ได้บวช ถึงแกว่าขุนพันธ์ใช้บวช พอขุนพันธ์จับไม่ได้ ถึงกา คือแกหายตัว แต่ขุนพันธ์รู้ว่าเป็นสำนักเดียวกัน ถึงคนศิษย์สำนักเดียวกัน แต่เด็กเขาไม่ฆ่าไม่แกล้งกันนะ แกว่า เขาบอกว่าให้ไปบวชเสียตะ ถึงทีนี้แกไปขอบวชกับพ่อท่านคล้าย ถึงพ่อท่านคล้ายว่าฉันนั้นแก่แล้ว ที่แกเล่าให้ฟังกันนะ ว่าพ่อท่านคล้ายว่าฉันนั้นแก่แล้ว ไปบวชกับอุปัชฌาย์องค์อื่นเถิด แล้วบวชกับองค์ไหนก็ให้สึกกับองค์นั้น พ่อท่านคล้ายบอก ถึงก็มาบวชที่วัดปากเชียนนั่นแหละ พอมาบวชเสร็จนะ ท่านอุปัชฌาย์ท่านสิ้นบุญ แกก็เลยไม่ได้สึกคนตะวัน
หมู่บ้านแห่งนี้เรียกว่าหมู่บ้านบางเนียนนะ อยู่ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในอดีตกว่า 100 ปีที่ผ่านมา ได้มีผู้ที่มาจับจองสถานที่บริเวณนี้คือปู่ขาว ปู่ขาวเป็นปู่ของลุงเมฆ ดีทองอ่อนนะครับนะ เคยมาจับจอง จะมีสายน้ำเรียกว่าบางนะ ต่อมาจึงตั้งชื่อว่าบางเนียน เมื่อมีวัดก็ตั้งชื่อว่าวัดบางเนียน
เป็นป่า ตอนมาที่บางเนียนนั้นไม่ใช่ค่อยได้ไม่มาลูก รกทั้งเพนี่ รกทั้งเพ หญ้าแขวกดง เขาเรียกว่าแขวกดง อยู่ลำบาก ถึงป้ามาวัดนั้น ได้ยินปูนที่บางน้ำไหลเนี่ย เดินมาในคลอง ก็เดินลัดมา มาถึงที่บ้านของพี่พิมพ์ เห็นปลีกล้วย
เห็นอะไรก็
ปลีกล้วย
ปลีกล้วย
ปลีกล้วยเนี่ย ปลีกล้วยบ้านเราเนี่ย ถึง
เอาเลย
เอาละ
หายาก
ถึงกะ พอมาถึงวัด ทวดเออ เอาปลีกล้วยมาฝาก ทวดอันนี้หักเข้าที่บ้านพี่พิมพ์นี่เดี๋ยวใจ อันแหละ ยาเจ็บเอวดีหนึ่งแหละว่า จริงเหรอทวด
<laughs> ยาเจ็บเอวคือยาทำให้เจ็บเอวใช่
ใช่ เจ็บเอว
อันพ่อท่านเอื้อม
อันพ่อท่านเอื้อมแหลงเอง แหลงเองลูกเออ ถึงนี่ปลีกล้วยพอดีพอได้ ไม่ค่อยกิน แต่แกมาอยู่เด็กหนุ่มแล้ว แกมาอยู่ แกมาแต่จากทะเลเลยก็มาอยู่บางเนียนเนี่ย ตากลอย ตาเมฆ ลุงจัดนี่แหละเขาไปพามา พาเรือหางยาวไปรับมา มาอยู่
มาจำพรรษาอยู่นี่
มาจำพรรษาอยู่นี่จนนู้นรุ่นแรกของป้ายังเลย รูปถ่ายแกรุ่นแรกยังเลย
เนี่ยนี่คลอยแกตายนี่กันล่ะ แกพายเรือ เราก็พายเรือนี่แต่แรก พายอยู่นี่ แจวนี่ วันนี้ต้องช่วยแกกัน ซึ่งผมว่าผมช่วยเอง พี่น้องแกเนี่ยเคยให้ก็ขอ พวกมันขายวัวสองตัว ให้แกทำ
ให้แกทำศาลา
จ้ะ นั่นแหละ จ้างขายวัวก็ นั่นแหละ ทำอะไรที่ปลายอันเพิ่งเริ่มเรียกนู้น
ที่แกมาอยู่นี่เรา พ.ศ. 2524 อ่ะ พี่ยังไปโรงเรียนอยู่เลย ก็พี่ตอนที่ไปโรงเรียนนั้น พี่ต้องนู่ก่อน เอาชั้นมาให้พ่อท่านก่อน แม่จะเป็นคนดับให้ แล้วถึงเอาชั้นมาวัดก่อน ไปต่อได้ไปโรงเรียน
สมัยก่อนบริเวณนี้จะไม่มีวัดนะครับนะ มีพี่น้องชาวบ้านจะทำบุญสักทีก็ต้องนั่งเรือไปท้ายทะเลนะ ชาวบ้านจึงมีความเห็นตรงกันว่าอยากจะสร้างวัด ได้นิมนต์พ่อท่านเอื้อม จริงๆ แล้วพ่อท่านเอื้อม กตปุญโญ ท่านจะไปที่จังหวัดชุมพร เมื่อมีญาติโยมนิมนต์ให้มาจำพรรษาอยู่ แต่ว่าตอนนั้นพ่อท่านเอื้อมยังไม่มีที่พักนะ ชาวบ้านจึงรวบรวมกำลังนะครับในการสร้างศาลาให้พ่อท่านเอื้อม นะ จำพรรษาอยู่เพียงหลังเล็กๆ เท่านั้น
แต่ก่อนยังไม่มีอะไรทีนะ มีแต่กุฏิตรงที่หลังนั้นแหละ แต่ทำกับไอ้นั่นที่เนี่ยที่โออยู่เนี่ย อย่างตรงนั้นนะที่ว่าเขารื้ออยู่นั่นแหละ พี่เอาชั้นมาวัด ไอ้ที่เห็นกับตัวเองอะนะ เอาชั้นมาวัด ถึงเนี่ยตรงเดินมาทางเกาะกวางเนี่ย แต่แรกไม่ทำกำแพงที เดินมาถึงเอาชั้นมาเคนเสร็จแล้วก็เดินหลบมาถึงก็สวนกับน้าเวทอะไร ลูกพี่ลูกน้องกับพ่อ ถามว่ากะแกแหลงคนแต่แรกนะ ถามพี่ว่า พ่อท่านอยู่วัดไหมอะ ถึงฉันว่าอยู่ใช่ไหม พอฉันเอาชั้นมาเด็กเดียวนี่ ฉันว่านะอยู่ ถึงพอแกมาถึงฉันว่าอยู่ ไม่เห็น พอไม่เห็นถึงแกไปว่าฉันเลย เป็นเด็กเป็นเล็ก หกคนใหญ่เป็นโห พันนี้แกไปว่าฉันจังเลยนะ ถึงฉันแล่นโรงมาเลย กลับมา มาถึงแล้วฉันไปหน้าทวดเด็กเดียวแล้ว น้าเวทด่าฉันจัง ว่าฉันหกแก ว่าทวดไม่อยู่ อันเนี้ยมึงหกกู อันเนี้ยเป็นเด็กเป็นเล็ก ก็ประมาณขึ้นสัก ป.3 ป.4 ประมาณ มึงหกกู คนโน้นนี่แกว่านะ แกนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนทีว่ะ
แกว่า
น้าเวทเห็นแต่วอนกองอยู่นั่นน่ะ น้าเวท
ถึงพี่ถามแกมาว่าแกใช้วิชา
ก็บังกาย
บังตัว ใช้บังกายไหม
ก็แต่ก่อนนั้นแบบว่าที่บ้านคนพ่อคนจะไม่เชื่อ หาว่าพ่อท่านนั้นเป็นคนเล่นผีอะไรแบบนั้นเลย ว่าเล่นผีอะไรแบบนั้น แบบว่าพ่อของน้าเวทนั้นแกจะไม่เชื่อ แกจะไม่เชื่อพระ เขาไม่นับถือพระอะไร
คนที่มาหานะ
มันคือเขาไม่นับถือ ถึงทีนี้เขาหาว่าแกปวดแขน เจ็บแขน ถึงตาหลวงพ่อท่านนั้นบอกว่ามันถูกเจ้าที่อะไรแบบนี้ ถึงเขาไม่เชื่ออะไรแบบนั้นเลย
แกเลยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้
มันถึงพอว่ามา คือเขาเจ็บมาก เขาพอเจ็บมากมาหาแกแล้ว ถึงแกไม่ไปเลย
ถึงแกหายตัวไปเลย
แกก็ไม่ให้เห็น ฉันว่าอยู่อัน แต่นั้นแหละ ไอ้อันที่ว่าเห็นด้วยตัวเอง ที่เห็นด้วยตัวเองเนี่ย ถึงก็พอหลังๆ นี้แล้วก็ไม่มีพ่อท่านแล้วก็พวกรถคว่ำรถชนอะไรแบบเนี้ยนะ ก็มีเหรียญมีอะไร แบบเนี้ยไม่คือเลยนะ แฟนพี่รถชนเนี่ยแจ็คเม็ด ไม่เจ็บนิดเดียว เลือดไม่ออกสักหยดเดียวแก พระอื่นอีกแขวนน่ะ มีกรมหลวงชุมพร มีกรมหลวงชุมพรกัน มีพ่อท่านช่าง แล้วก็พ่อจ่าดำ ที่แขวนอยู่หน้ารถอัน นึกออกไหม ที่แขวนอยู่ที่จอกอัน หล่นลงมากองอยู่ที่นี่เม็ด แล้วเขาไปลากรถขึ้นมา มีแต่รูปพ่อท่านเป็นเขาเรียกอะไร ล็อกเก็ต เป็นอะไรที่ว่าแขวนหน้ารถอัน นั่นแหละ ของแกแขวน ที่จะอื่นหักมาแล้ว แต่ว่าที่จอกอันมันจะ ที่จอกอันกะแตกหล่นหมดเลย เดี๋ยวถึงมันจะมีเป็นน็อตอยู่นะ แขวนอยู่ตรงนั้นแหละ มีแต่พระอันเดียว แต่แกไม่เจ็บนิดเดียว นั่นแหละ ไอ้อันคือที่
อยู่เลย
ค่ะ เป็นที่เขาห้อยหน้ารถอันค่ะ แกเป็นคนแขวนให้เองตอนเจิมรถอะ ไม่หล่นเลยว่าพระอื่นหล่นลงกองข้างล่างเม็ด แต่รถอันเนี้ยเม็ด คนที่แกชนก็ตายกับที่ แกลงคู แต่อันนี้คือว่าที่ว่าประสบด้วยตัวเองอะนะ ซึ่งแต่ว่าที่เขาเล่ามามากมายเลย
สมัยมีชีวิตอยู่บรรดาลูกศิษย์ลูกหามาให้ความเคารพนับถือพ่อท่านเอื้อมมากมายนะครับนะ โดยเฉพาะสมัยที่ปลุกเสกจตุคามรามเทพ พ่อท่านเอื้อมได้เดินทางไปปลุกเสกจตุคามนะครับนะ ทำให้เป็นที่เคารพสักการะนับถือของศิษยานุศิษย์มากมาย
หนมบุญหนมโคนี่รักที่หนึ่งเลยนะลูกเอ้ย แต่ว่าเนี่ยใช้ ใส่อื่นไม่ออก ใส่น้ำผึ้งอ้อย น้ำผึ้งอ้อยนั่นแหละนะ น้ำตาลแว่นนั่น ถึงแกว่ารูปเหรียญแกตามใจองค์ไหนรุ่นไหน ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเพ แกบอกเลย แกแหลงกับปากเอง แกว่าศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนี่ แกว่าเนี่ย ใช่ว่ารุ่นแรกไม่ใช่ แกว่าทุกรุ่นแกศักดิ์สิทธิ์เพ
แกมาอยู่นี่แต่ต่อเดียว ที่นี่ก็เป็นหลาดแกว่า ในบ้านก็สร้างเสร็จเป็นหลาดแกว่า เป็นหลาดกับเหมือนหลาดนะนี่ เพราะว่าหลังจากนั้น หลังจาก พ.ศ. 47 มาแต่นู่นแล้วนะ ในวัดนี่แผงพระ 80 กว่าแผงอะ ถึงมีทุกอย่าง มีกับข้าว มีร้านกับข้าว ก๋วยเตี๋ยวอะไร คือมีหมดทุกอย่างในวัดนี่เต็มชาติ เป็นหลาดเหมือนที่แกบอกเลย ถึงบ้านพี่ พี่ว่าเลยทวดแล้วตาไม่ใช่มีนี่ทำไม่เสร็จเลย แกว่าเสร็จ ก็ทำเสร็จ เอาลูกนาวมาสักสี่ลูกตะแกว่า ถึงเอาไม้ไปเก้าดูนไม้ไม่รู้วันนั้นแกว่าให้ฟันไม้ ถึงนี่น้องบ่าวอะไร ไอ้ผู้ช่วยเด็กยันไปถอยรถมา ไปถอยรถมาไว้รับ ไอ้พาแกไปที่นั่นนะ ที่บ้านพี่ตรงนั้นแหละนะ ไปถึงพอแป๊บเดียวอันนี้ไปเอารถ ถึงแฟนพี่อันไปฟันไม้นะ แกปักให้ ไปถึงแกไปยืนอยู่นู่นแล้ว ว่ามาทางไหน ปุ๊บเดียว ปุ๊บเดียวแกไปเลย ไม่ใช่ทัน สมัยนู้น ถ้าว่าเรื่องแหลงเรื่องเดินเร็วนี่นะเลย สมัยที่ว่ามันไม่มีไฟฟ้าที่อันเขาแลโทรทัศน์กับหม้อแบตเตอรี่ น้องทันมา น้องไม่ทันเท่าน้อง ถึงทีนี้ที่วัดอันไม่มีเลยใช่ไหม ถึงจะบ้านลุง บ้านกำนันจัดอันอยู่ข้างในนู้นมีเลย เขามีกำนันจัดแกวิ่งเรืออีซูซูแล้วนะ ถึงเขามีหม้อแบตนั่นแล้วเขาจะกดมาแลโทรทัศน์ แลขวานฟ้าหน้าดำกันนะ ถึงพอนี้ถึงพี่อันเวลา เพราะว่าถึงมันไหนจะมีขวานฟ้าหน้าดำมันไปกันเลย ถึงถ้าไปกับพ่อท่านนั้นเราไม่ขี้ขลาดเลย พอทำทาง
ไปกัน
พอตานำทางเลย ปุ๊บเดียวทวดไปถึงแล้วเราแล้วแต่วิ่งอยู่เลยข้างหลังเด็กเป็นยาน
คือตอนเราไปปลอม
ไปปลอมมันแกไปถึงนั่งอยู่แล้ว เราอยู่นี่เลย ตอนแกเดินธุดงค์จากนี่ไปถึงชุมพรคิดเลย แกเดิน แกไม่ใช่ตะมาเดินไปปุ๊บเดียว ถึงนี่ก็เหมือนที่ไปปักที่ไอ้พี่ปลูกบ้านนั้น กันเลยกันบ้านพี่อยู่ตรงนั้น น้องมันไปถอยรถจากตรงนั้นไว้มารับแกอยู่กุฏิเนี่ย แต่อยู่กุฏิ 99 นี่ ไว้มาพาไปไม่พักเดิน ปุ๊บเดียวบอกไปแล้วไปอยู่ตรงนู้นเลย ว่าหน้าทวดไปไหนได้เดียว อยู่นู้นแล้ว ปุ๊บเดียวแก
เมื่อบารมีเพิ่มขึ้น พ่อท่านเอื้อมได้สร้างวัดถึงเจ็ดวัดนะ เราทราบว่าสาเหตุที่พ่อท่านเอื้อมสร้างวัดเจ็ดวัด เพราะว่าสมัยท่านเป็นฆราวาส ท่านมีภรรยาถึงเจ็ดคนครับ ข้างหลังคือเป็นกุฏิกตปุญโญ เป็นกุฏิของพ่อท่านเอื้อมนะ เรียกว่ากุฏิกตปุญโญ 99 มรณภาพเมื่ออายุ 108 ปีนะครับนะ เกิดในปี พ.ศ. 2444 สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับนะ ท่านมรณภาพเมื่อปี พ.ศ. 2557 สิริอายุได้ 108 ปี
เมื่อก่อนพ่อท่านก็เคยอยู่จำอยู่ที่กุฏิหลังเก่า แต่หลังจากนั้นก็ย้ายขึ้นมากุฏิหลังนี้เป็นกุฏิ 99 ครับ ซึ่งก็ทีหลังก็ย้ายไปอีกกุฏินะ เป็นกุฏิสองชั้นนู้นครับ
พ่อท่านเอื้อมเคยปรารภว่า เดิมทีท่านเป็นอิสลามไม่สามารถสร้างโบสถ์ได้นะ เมื่อท่านมาบวชในพุทธศาสนา จึงปรารภอยากจะสร้างเจดีย์นะ หลังจากท่านมรณภาพ ท่านมรณภาพที่จังหวัดชุมพรนะ พี่แก้วเดินทางไป นำอัฐิของพ่อท่านมานะครับ นะ เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจทีเดียว
พ่อท่านนั้นบอกว่าให้คนที่อยู่ในวัดอันที่ชื่อกอไก่อัน ให้ไปเอาเขามา ถึงเขาบอกว่าคนนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงอะไรพันนี้ ถึงเพื่อนไม่รู้ไม่เชื่อว่าบ้า ถึงก็มาบอกฉันเรียบร้อยนะ ถึงฉันก็ไปบอกลุงหนูเลย แกชื่อกำจัดล่ะ ฉันก็ว่า เออ ถ้าลุงหนูเลยเนาะ กำจัดนะ มันให้มีชื่อ ไอ้ที่มีชื่อกอไก่ไปเอามาแล้วจะเอาได้ ไปเอาอัฐิ เพราะว่าเขาจะไม่ให้มาไง ตอนนั้นลูกแกจะไม่ให้มา ทีนี้ถึงฉันว่าปีหนึ่งแล้ว วันแค่ปีแล้ว ใช้ลุงจัดแกไป แกยังไปเอา ไม่ได้ไปเอา พันโนพันนี้นะ ถึงพออยู่ไม่เท่าใด จะเป็นวันเกิดของมัน แกถึงวันเกิด ถึงกันยาแล้วนะ วันเกิดพ่อท่านที่ 6 กันยานะ ถึงทีนี้พระที่นู่น ที่วัดที่สำนักสงฆ์คลองสะเดานู่นเลย โทรมา โยมพี่แก้วมารับพ่อท่าน พ่อท่านนี่ไปอยู่บางเนียน โทรมาเลย เขาเหยียบกันนะ เขาไม่แหลงไร คือเขาว่า คือพันพรือๆ ก็เอาไม่ได้ เพราะลูกแกไม่ให้มานะ พันพรือๆ ก็เอาไม่ได้ เพราะลูกแกก็รู้กันดี ลูกแกแรงไม่ให้ค่ะ เขาไม่ให้มา ถึงทีนี้ก็พอเจ้าอาวาสโทรมาเลย ฉันทำพรือเตี้ย ฉันก็บอกกันตอนเดอยู่เลยนะ บอกตอนเด บอกตอนเดว่าแกไม่รู้ปล่อยไหม แกกลัวนะ ลูกแกเลย กลัวลูกแกนะ แกว่าแกไม่หันปล่อยไหม
รู้กิตติศัพท์ดี
รู้กิตติศักดิ์ เขารู้กิตติศักดิ์ แกกลัว แกว่าเนี่ย แกขี้คร้านนี่ยุ่ง แกว่าเนี่ย แกตอนเดนะ พระที่ในวัดเนี่ย ไปบอกแกนะ แกว่าแกขี้คร้านนี่ยุ่ง ถึงฉันว่า อ๋อ การอยู่บางเนียนไม่ยุ่งเรื่องบางเนียน ก็มนต์ไปอยู่บ้านเติ้นนะคะนะ ฉันว่า ฉันนั่นก็คนปากแรงๆ อยู่ด้วยกันเลยนะ พูด ฉันว่า ฉันก็วิบเลย ฉันว่าเนี่ย
ถึงพอพี่ไปนี่ เหตุการณ์มันพรือมั่งตอน
ก็ทีนี้ก็เพราะว่าแม่นตี 4 หัวรุ่งพี่จะขึ้นไป ว่าจากนี้ไปถึงชุมพรนั้น ไฟแดงถ้าไฟบียังไม่ติด ไฟเขียวตลอด ไปถึงตรงไหนไฟแดงมันจะเขียวตลอด เขียว เขียว เขียวตลอด เพราะว่ารับนู่นนี่เสร็จนะ พระเขาก็เอาให้มาเสร็จเรียบร้อยนะ พอค่ะ ฉันนั้นซื้อพริกดำ 2 โล เพราะว่าที่คนเขาฝันนั้นเขาบอกว่าให้เอาพริกไทยดำโรยมาตามทางอะ
อ๋อ โรยตามทาง
ถึงพอมาน้องคิดเลยนะ จากนู่นถึงชุมพรปีนเนี่ย ไอ้ตัวนี้ยังตาวิดเลย นั่งในตัก มือเนี่ยกำพริกมา โปรยมาเรื่อยมาเรื่อย จากชุมพรมานี่ไม่ถูกหนเม็ดเดียว แกสั่งไว้ว่าไปเอาดูกแกมาให้โรยพริกมา
พ่อท่านเอื้อม
มันแกเข้าฝันก็ให้มาบอกอัน ที่ว่าคนที่ให้มาบอกอัน ถึงพี่ก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง พอพี่ก็เพิ่งมานึกได้ว่า เออ ก็คือกอไก่อันหัวปีนี่เนาะ แกแก้วเนาะ ถึงก็มาถึง พอมาถึงอันเหลืออยู่สักกำได้นะ พริกดำมันเหลือสักกำได้ พอแฟนพี่ถอยรถมาตรงนี้ พี่ก็สาดขึ้นบนเจดีย์เลย ถึงพอคืนนั้นแหละ ลูกศิษย์แกอีกคนหนึ่งที่อยู่บางขันเนาะ มาหัวเช้า แกว่าเนี่ย แกฝันว่าละคืนนะ พ่อท่านว่าไม่รู้ใคร ไม่รู้ใครอยู่โยนพ่อท่านขึ้นเจดีย์ ว่าแต่นะเจ๊มันมาหัวเช้าเหมือนรู้แต่นะเติ้นแล้ว ละคืนผมฝันเนี่ย แกว่าผมฝันว่าไม่รู้ใครโยนอาจารย์ขึ้นเจดีย์ ว่าถึงผมมาเลย นั่นแกนะฉันแหละ